จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอลงการคำนวณเดินล่างนะคะท่านผู้ชมจ้ะ สำหรับการคำนวณเดินล่างนะคะ ก็ชนกับหลักหน่วยล่างนะคะท่านผู้ชม ทางเราขอลงการคำนวณ2สูตรนะคะ เดินล่างบวกกับหลักหน่วยล่างนะคะท่านผู้ชม เราจะมาคำนวณหนาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ แล้วก็ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ ว่าเลขเด่นเดินล่างชนกับหลักหน่วยล่างของเรานะคะสำหรับการคำนวณในวันนี้คำนวณได้เลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม เพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งในงวดวันที่ 1 ตุลาคม พศ 2563 นี้นะคะ จ้ะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ทางเราขอลงการคำนวณเดินล่างกับ ตัวชนหลักหน่วยล่างนะคะท่านผู้ชม2สูตรนะคะ ชนกันนะคะท่านผู้ชม ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณโดยกันนะคะ ว่า2สูตรนี้มีตัวเลขชนอะไรกันบ้างนะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณเลขนะคะ เดินล่างนะคะท่านผู้ชม ขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะ เอาหลักร้อยบวกหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่างนะคะ บวก1บวก1นะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้น ไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวัง ขอให้มีสตินะคะ ก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามาเริ่มการคำนวณเดินล่างก่อนนะคะ สูตรที่1นะคะ หลักร้อยเลข2 2บวก8ได้10 10บวก3 13 13ได้เลขเด่น3นะคะ3ขออภัยนะคะ3บวก1นะคะ ได้4 4บวก1นะคะได้5จากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะ ออก53การคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะ เลข3เลข4และเลข5ผลออก53เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้ การคำนวณนะคะเข้า2ตัวเลขนะคะท่านผู้ชมจากเลข3และเลข5นะคะเข้ามาเต็มๆนะคะสำหรับรางวัลเลขท้าย2ตัว53นะคะ ในงวดนี้เลขเด่นที่คำนวณได้นะคะเข้าเต็มๆนะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยนะคะเลข2 2บวก6ได้8 8บวก3 11 11ได้เลขเด่น1นะคะ1บวก1ได้2 2บวก1นะคะได้3สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะ ออก92การคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะ เลข1เลข2และเลข3ผลออก92เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะ เลข2ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก92 จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยเลข3 3บวก1ได้4 4บวก2ได้6ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก1นะคะได้7 7บวก1นะคะได้8สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก88สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6เลข7และเลข8ผลออก88เพราะฉะนั้นแนวทางการคำนวณในงวดนี้เดินล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะเลข8นะคะเข้ามาเต็มๆนะคะสำหรับรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก8เบิ้ลนะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยบนเลข8 8บวก1ได้9 9บวก8นะคะ17 17ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก1นะคะได้8 8บวก1ได้9สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก98การคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7เลข8และเลข9ผลออก98เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้เข้า2ตัวเลขนะคะท่านผู้ชม3ตัวเลขก็เข้า2ตัวเลขนะคะท่านผู้ชมเลข8และเลข9นะคะเข้ามาเต็มๆนะคะสำหรับรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก98สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยนะคะเลข9 9บวก7 16 16บวก8 16บวก8 24 24ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก1นะคะได้5 5บวก1นะคะได้6สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก57สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4เลข5และเลข6ผลออก57เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เดินล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ เลข5ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างจ้ะรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก57นะคะ ตัวเลขเด่น5นี้คืองวดวันที่16กันยายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเดินล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่1ตุลาคมพศ2563นะคะ สำหรับสูตรคำนวณที่1นะคะเดินล่างทางเราจะทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักร้อยบนนะคะเลข0 0บวก3ได้3 3บวก7นะคะได้10ได้เลข0นะคะ0บวก1นะคะได้1 1บวก1ได้2นะคะ สำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณเดินล่างในงวดวันที่1ตุลาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข0เลข1และเลข2นะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับสูตรคำนวณแรกนะคะเดินล่างนะคะทางเราคำนวณได้เลข0เลข1และเลข2นะคะ ตอนนี้เรามารับชมกันต่อสำหรับ สูตรคำนวณที่2นะคะสำหรับสูตรคำนวณที่2ทางเราขอแนะนำการคำนวณหลักหน่วยล่างนะคะท่านผู้ชม แล้วคอยมาเปรียบเทียบกันว่าสำหรับ2สูตรเดินล่างกับหลักหน่วยล่างของเรานะคะตัวเลขชน B ตัวเลขอะไรตัวเลขเด่นอะไรกันบ้างนะคะท่านผู้ชมจ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ สำหรับสูตรคำนวณหลักหน่วยล่างนะคะท่านผู้ชมขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะเอาหลักแสนบวกหลักหมื่น2ครั้งนะคะบวกกับ1บวกกับ1นะคะ สำหรับการคำนวณนะคะหลักแสนเลข3 ขออภัยนะคะ หลักแสนนะคะเลข3 3บวก4ได้7 7บวก4 11 11ได้เลขเด่น1นะคะ1บวก1นะคะได้2 2บวก1นะคะได้3จากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก53การคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข1เลข2และเลข3ผลออก53เพราะฉะนั้นแนวทางการคำนวณหลักหน่วยล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ เลข3ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก53จะเรามารับชมกันต่อนะคะหลักแสนเลข8 8บวก7 15 15บวก7 22 22ในเลขเด่น2 2บวก1นะคะได้3 3บวก1นะคะได้4สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก92การคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2เลข3และเลข4ผลออก92เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้หลักหน่วยล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะ เลข2ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก92จะเรามารับชมกันต่อนะคะ หลักแสนเลข5 5บวก6 11 11บวก6 17 17ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก1นะคะได้8 8บวก1นะคะได้9สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก88การคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7เลข8และเลข9ผลออก88เพราะฉะนั้น สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรหลักหน่วยล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ เลข8ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก8เบิ้ล จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนเลข9 9บวก4 13 13บวก4 17 17ได้เลขเด่น7นะคะ จะขออภัยนะคะท่านผู้ชม จะขออีกครั้งนะคะหลักแสนนะคะเลข9 9บวก4 13 13บวก4 17ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก1นะคะได้8 8บวก1นะคะได้9สำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก98การคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7เลข8และเลข9ผลออก98เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้หลักหน่วยล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ เลข8ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก98เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนเลข9 9บวก9 18 18บวก9 27 27ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก1นะคะได้8 8บวก1ได้9สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก57 การคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างในวันนี้นะ ขออภัยนะคะท่านผู้ชมสำหรับการคำนวณหลักหน่วยล่างในงวดนี้นะคะคำนวณได้นะคะเลข7เลข8และเลข9ผลออก57เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณหลักหน่วยล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะ เลข7ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวออก57นะคะ จากสำหรับตำแหน่งหลักหน่วยล่างในงวดวันที่16กันยายนที่ผ่านมานะคะเข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะเลข7เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างในงวดวันที่16กันยายนนะคะท่านผู้ชมแนวทางสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่1ตุลาคมพ.ศ. 2563นะคะจ้ะสำหรับสูตรคำนวณหลักหน่วยล่างของเราในวันนี้ทางเราจะทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแล้วก็สำหรับหลักหน่วยล่างสำหรับสูตรคำนวณในวันนี้ก็ชนกับการคำนวณเดินล่างนะคะทางเราขอทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เราคอยมาเปรียบเทียบกันว่าเลขเด่นของเราที่คำนวณได้นะคะเข้าตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม หลักแสนนะคะเลข2 2บวก4ได้6 6บวก4ได้10 10ได้เลข0นะคะ0บวก1นะคะได้1 1บวก1นะคะได้2สำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม การคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข0เลข1และเลข2นะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับสูตรคำนวณที่2นะคะหลักหน่วยล่างนะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข0เลข1และเลข2นะคะท่านผู้ชมตอนนี้เราสังเกตได้ว่าสำหรับหลักหน่วยล่างกับการคำนวณเดินล่างนะคะตัวเลขชนกันแปะเลยนะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับสูตรคำนวณเดินล่างนะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข0เลข1และเลข2นะคะ แล้วสำหรับสูตรคำนวณหลักหน่วยล่างทางเราก็คำนวณได้เลข0เลข1และเลข2เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ไม่ทราบว่าสำหรับตำแหน่ง2ตัวท้ายในงวดวันที่1ตุลาคมนี้จะ มาหรือไม่สำหรับ3ตัวเลขนี้นะคะก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะตัวเลขชนของเรานะคะ2สูตรนี้ก็ ชนกันทั้ง3ตัวเลขเลยนะคะท่านผู้ชมยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ เรามารอลุ้นด้วยกันนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ